สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดี วันนี้มานำเสนอแกงหน่อไม้แกงเห็ดป่า หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าแกงสมปิพี่น้อง
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปปั่นยานางกัน ก็วันนี้ก็จะมาแกงสมปีนะพี่น้องเนาะแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้แบบแกงป่าแบบ สไตล์ตัวเองอ่ะอันนี้ก็เป็นเห็ด เห็ดหลากหลายเลยก็เป็นเห็ดที่ เห็ดป่าเนาะที่เรามา มันมีหลายชื่อนะ แต่ก็ชื่ออีหยังนะบ่รู้ดอกพี่เพิ่นเก็บมาให้ เนาะ แล้วก็หน่อไม้เดินหน่อไม้เผาผมเอาไปเผาเนาะ แล้วก็ยะนางเดี๋ยวเราจะไปปั่น ใส่ ใบมะกรูดตะไคร้ผมจะใส่ผักหวานนะแกงใส่ผักหวานกับผักขมอืมแล้วก็ใบนางรักใบนางรักตบท้ายอ่ะวันนี้จะมาแกงให้ดูเด้อพี่น้องเอาแบบง่ายๆสไตล์ง่ายๆพี่น้อง นี่น้ำใส่ ปั่นใบยะนางกัน เสร็จแล้ว ปั่นให้ละเอียดเลย ถ้าตามก็จะมีรสชาติแซ่บอีกแบบนึง เราจะมาแกงแบบง่ายแสนง่ายพี่น้อง สิทำให้ดู กล่องน้ำแม่นาง มีน้ำอยู่แล้ว นี่ก็จะเป็นน้ำร้อน เอาน้ำธรรมดาก็ได้นะครับผมพอดีน้ำอันนี้มันต้มเหลือต้มเหลือเนาะ อ่ะแต่รอให้มันสนั่น เราก็จะมาล้างตะไคร้กัน ล้างผักกัน แกงแบบประมาณแบบเออ กินผักด้วยอย่างเงี้ย เคยไหมที่ว่าแกงแกงแกงปลาแกงปลาใส่ผักอ่ะ แกงปลาเจแล้วใส่ผักแล้วก็บีบน้ำมะนาวซดน้ำใส่พริกผงลงไป แซ่บๆนะพี่น้องแกงให้ไข่งั้นแหละพี่น้อง น้ำยะนางปั่นรวมกับข้าวข้าวเหนียวเนาะข้าวเหนียวเร็วข้าวเจ้าก็ได้เอาข้าวเจ้าไปแช่น้ำ เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคไม่ได้เอาให้ดูเนาะฉีกใบมะกรูดลงไปเลย สากทุบเลย หน่อไม้ใส่ลงไป ผักขมใส่ลงไปเลย ผมจะปรุงด้วยคนอร์เจ คนอร์เจก็หาซื้อได้ตามห้างทั่วไปเนาะมีขายหมดตอนนี้น้ำมันหอยเจก็มีขายหมดจริงๆทานมังสวิรัติทานเจทานง่ายมากเลยปกติเครื่องปรุงอ่ะมันก็เป็นมังสวิรัติเป็นเจอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นซีอิ๊วขาวไม่ว่าจะเป็นซอสแม็กกี้ก็เป็นเจอยู่แล้วนะครับผมเราก็มาทำง่ายๆนี่ผมก็จะใส่เกลือชมพูลงไปถ้าใครไม่มีเกลือใส่ดอกเกลือไปแทนก็ได้ไม่มีเกลือก็ใช้เกลือไอโอดีนไอโอดีนนะผมมันมีเกลือหลายประเภทแต่เกลือชมพูมันจะมีประโยชน์มาก แล้วมันก็จะ smooth ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปหน่อย โอเค น้ำตาลตัดนิดนึง อ่ามีแม่ครัวเขาสอนทำแบบนี้เนาะแบบงานใหญ่ๆทำแบบนี้เอ้ยมันก็ โอเคอ่ะคือพอพอน้ำเดือดปั๊บก็ปรุงเราเราเราปรุงไปเลยแล้วรสชาติมันก็แบบพอดีเป๊ะอะไรประมาณเนี้ยอืม มันก็เอออร่อยดีนะอะไรอย่างเงี้ย เหมือนจะดูเหมือนกับเป็นไงเป็นง่ายง่ายง่ายๆจนแบบเกิดความมักง่ายใช่ไหมแต่ว่าเฮ้ยจริงๆมันไม่ใช่ขนาดนั้นนะคือความหมายคือมันอร่อยนะอะไรเงี้ย การทานอาหารเจทานมังสวิรัติเนี่ย เป็นทานเพื่อสุขภาพเป็นการสะสมเสบียงบุญเป็นการตัดกรรมกรรมใหม่ไม่สร้างเพิ่มกรรมเก่าก็ลดลงไม่ว่าเราจะทำกิจการสิ่งใดมันก็ราบรื่นนะครับผมแต่ทุกอย่างก็อยู่ในพื้นฐานของบุญวาสนาที่เราสะสมมาด้วยนะประมาณนี้ต่อให้เราดิ้นรนขนาดไหนอะถ้าบุญวาสนามันได้มาแค่นั้นเราก็เอาแล้วเราก็ต้องยอมรับกับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะเราเป็นคนเลือกลงมาเลือกลงที่จะพบเจอกับสิ่งตรงนั้นก็คือเจอเรื่องราวที่มันมาทดสอบจิตใจทำให้จิตใจของเรามีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นแค่นั้นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเก็บใบนางรักเอ้ใบแมงลักกันเนาะอ่าเดี๋ยวผมไปเก็บใบแมงลักกันก่อน ชอบเผ็ดไหม อ่ามันผมไม่ได้ตำพริกลงไปผมก็เลยจะใช้เป็นลูกโดดไปนะครับอืมใส่ผักชะอมลงไปบางคนเขาจะเรียกว่าผักคะเด้อพี่น้องเด้อ ผม ชิมก่อน อืมแซ่บพอรสชาติโอเคแล้วก็ใส่ ใบนางรักลงไปเลย ไม่ชอบชะอมก็ไม่ต้องใส่เนาะอืมใส่ใบนางรักไปก็เข้ากันละ
สีสันน่าทานไหมล่ะครับผมเราสามารถใส่ผักติ้วหรือผักแต้วลงไปได้นะผมก็จะมีรสชาติที่อร่อยไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน ก็ดูสูตรใต้ลิงก์ได้นะผมมีอะไรสอบถามเข้ามาได้อนุโมทนาสาธุกับพี่น้องทุกท่านที่ทานมังสวิรัติทานเจทานเพื่อสุขภาพใส่เห็ดสามอย่างขึ้นไปมีประโยชน์นะครับผมอนุโมทนาสาธุสวัสดีครับ